สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็ทำตัวปลาหมึกดำนะคะเพื่อนๆนี่ วันนี้เราก็ทำนี่มีไม้ละห้าบาทด้วย ตัวนี้วันนี้ได้ตัวเล็กเนาะนี่เล็กสุดอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆน่าจะขายได้อยู่ที่ยี่สิบห้า สามสิบนี่แหละต้องคัดตัวเอา ส่วนไม้ห้าบาทนี่ก็กำลังพอดีพอดีเลย พอดีหยิบจับง่ายเนาะ วันนี้ก็รู้สึกว่าปลาหมึกดำเราก็จะสวยนะเพื่อนๆเนื้อขาวๆบางก้อนนี่ออกเป็นม่วงๆแต่ไม่แต่ไม่มีกลิ่นนะเพื่อนๆถือว่าใช้ได้อยู่แต่เราจะขายยาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปรุ้นกันนะคะว่า ตัวของเราจะเป็นยังไง หนวดของเราจะขายหมดหรือเปล่า เราจะมานับดูนะคะว่าว่าได้กี่ไม้นะวันนี้ น่าจะทำประมาณครึ่ง ครึ่งกล่องแหละ แต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่เนาะ ครึ่งกล่องนี้ต้นทุนก็ ประมาณห้าร้อยเนี่ย ห้าร้อยนิดๆเนาะ นี่เราน่าจะทำไปครึ่งนึงแล้วแหละ แต่เรา เราปั่นเด้งอะไรหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่แบ่งครึ่งไว้เพื่อนๆเพราะว่าตลาดจะไปไม่ทันเนาะเราต้อง ทำพอดีพอดีไปก่อน แล้วก็มีของที่อย่างอื่นด้วยแหละมีคอไปรูมี หนวดมีอะไรเหมือนกันนะคะ มีปากด้วย วันนี้เราทำเพิ่มแค่ตัวนี้ตัวเดียว เดี๋ยวเรามามัดกันเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ไม้ห้าบาทนี้เราได้อยู่ที่ ร้อยยี่สิบไม้ก็ยี่สิบไม้พอดีเลยไม่มีเศษไม่มี ขาดไม่มีเกินเลย ก็หกร้อยเนาะส่วนตัวของเรานี่ก็ได้สิบตัวนะคะ เราทำแค่สิบตัว เฉลี่ยตัวยี่สิบห้าบาทก็พอเนาะสิบตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบ ก็เป็นแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆตัวนี้ ถือว่าสวยนะคะ ใช้ได้ตัวนี้เสียบง่ายเสียบง่ายกว่าตัวเจนเยอะเลยนะคะสำหรับปลาหมึกดำเนี่ย ทำตั้งนานเรายังไม่ได้บอกชื่อเลยเนาะ เป็นปลาหมึกดำเนาะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ เนื้อเขาจะหนาเสียบง่ายกว่าอาเจนเยอะเลยอ่ะบางทีอาเจนเราเจอแบบ ตัวเขาหัวหัวโปต้นก้นรีบอ่ะจะเสียบยากเหนียว เหนื่อยกว่าจะเสียบเสร็จเพื่อนๆแต่ตัวนี้เสียบง่ายๆเนี่ย ไม้ก็จะใหญ่กว่าอาเจนด้วยอ่ะนี่ส่วนตัวเราวันนี้สวยนะ ตัวเราจะให้ฝ่ายชายเราไปนะเพื่อนๆสวยอย่างเงี้ยขายง่ายๆ เดี๋ยวเราต้องเตรียม ตัวไปตลาดแล้วแหละ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันมาดูกันว่าวันจันทร์นี้เราจะเป็นยังไง ขายได้กี่บาทเนาะวันนี้ปลาหมึกก็สวยๆอย่างเงี้ยไม้ปลาหมึกดำ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ